หลวงปู่สวง แต่เดิมท่านเป็นชาวกัมพูชา และได้เดินทางมาอยู่บริเวณอำเภอขุนหาญและอำเภอขุขันธ์ แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นเขตกั้นระหว่างประเทศกัมพูชา ท่านนั้นเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ และก็ได้พักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่ของชาวนาชาวไร่ ตามบ้านโคก และเวียนไปในที่ต่างๆ นานๆก็จะกลับมาให้เห็นณสถานที่แห่งเดิมอีกครั้ง ในสายตาและความเข้าใจของชาวบ้านในสมัยนั้นมองว่า ท่านเป็นผู้ที่มีคุณวิเศษแตกต่างจากบุคคลทั่วๆไป และก็เรียกขานท่านว่า ลุเอาเบาะหรือลุตาเบาะ ซึ่งก็เป็นภาษาเขมรหมายถึงพระดาบสที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามป่าตามเขา ในสมัยนั้น มีป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยป่าไม้และสัตว์ป่านานาพันธุ์นานาชนิด มีลูกศิษย์ติดตามหลวงปู่เดินธุดงค์ตามป่าตามเขาแถบชายแดนไทย ตลอดจนถึงประเทศเขมร แต่อยู่กับหลวงปู่ได้ไม่นานก็จำต้องกลับบ้าน เนื่องจากว่าทนความยากลำบากไม่ไหว องค์หลวงปู่จึงได้เดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆโดยลำพัง ทำให้ไม่มีใครทราบถึงถิ่นกำเนิดและอายุของหลวงปู่ที่แท้จริง รู้เพียงแต่ว่า องค์หลวงปู่นั้นเป็นชาวเขมรต่ำ ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนานแล้ว คนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุที่เคยเห็นท่านต่างก็พูดว่า พอที่จะจำความได้ก็เห็นท่านอยู่ในลักษณะเหมือนที่เห็นในปัจจุบันนี้ ผิดไปจากเดิมบ้างเล็กน้อยก็เท่านั้น อีกทั้งองค์หลวงปู่เป็นคนที่พูดน้อย แถมยังไม่เคยเล่าประวัติส่วนตัวให้ใครฟัง จึงไม่มีใครทราบถึงประวัติและอายุที่แท้จริงของท่านได้ ชาวบ้านในแถบนี้เห็นองค์หลวงปู่อยู่บ่อยๆที่ป่าบ้านตะเคียนราม วัดตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์ แถวบ้านลุมพุก ตำบลกันทรารม อำเภอขุขันธ์ และตามหมู่บ้านอื่นๆรอบชายแดน ท่านนั้นจะอยู่แถบนี้โดยตลอดเวลา แต่ก็จะอยู่ไม่เป็นประจำในที่ใดที่หนึ่ง ในบางทีก็หายไป สองถึงสาม ปีก็จะกลับมาใหม่อีกครั้ง โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าหลวงปู่ท่านไปไหนมา มาระยะหลังๆนี้ พบหลวงปู่เป็นประจำอยู่ในกระท่อมนาข้างต้นโพบ้านขยอง วัดโคกแก้ว บ้านโคกเจริญ กระท่อมนาระหว่างบ้านละลมกับบ้านจบก กระท่อมนาบ้านรุนอำเภอบัวเชษและบ้านอื่นๆใกล้เคียง